สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยมึงก็สิเอาไปเบิดสุผู้สุคนเนาะมึงมาซื้อสโมสรกูโลดตัวแทนโมเรตซื้อกระทิงปูนนะครับมาดริดพร้อมทุ่มเก้าสิบล้านปอนด์คว้าแม็กอลิสเตอร์มาร่วมทัพฟิเจเจสนะครับสื่อชั้นนำในประเทศสเปนรายงานมาว่าบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดสโมสรมหาอำนาจแห่งศึกลาลิกาสเปนเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลกว่าเก้าสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จอมทัพทีมชาติอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ฟลอเรนติโนเปเรสนะครับประธานคนดังของเรอัลมาดริดเตรียมวางแผนปรับทีมครั้งใหญ่หลังจากซีซั่นนี้ผลงานของพลพรรคราชันชุดขาวภายใต้การนำทัพของกุนซือคาร์โลอันโซลติน่าผิดหวังอย่างหนักจากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมืออาร์เซนอลปราชัยในศึกโคปาเดลเรย์ให้กับบาร์เซโลนาและสอแววที่จะพลาดแชมป์ลาลิกาสเปนอีกด้วยนะฮะโอ้โห โมมี่ถวยยังเลยครับปีนี้ รายงานระบุว่าเปเรสไม่พอใจแผงกองกลางของทีมชุดปัจจุบันเป็นอย่างมากเอดูอาร์ คามาวิงกาออเรเลียงซูอามานีและเฟเดริโกบานเบเดที่โชว์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอนักส่วนลูก้าโมริตก็อายุสามสิบเก้าปีแล้วซึ่งทำให้ต้องการคว้าตัวมิดฟิลด์ชั้นนำเข้ามาปรับปรุงทีมในปีหน้าขณะเดียวกันเปเรสชื่นชอบฝีเท้าของแม็กอลิสเตอร์อย่างมากภายหลังดาวเตะในวัยหกปีทำงานได้อย่างโดดเด่น นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลโดยค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์เมื่อซีซั่นที่แล้วก่อนที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญของหงส์แดงและช่วยพาทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นอกจากนี้ยังมีรายงานอ้างด้วยนะครับว่า เปเรสต้องการแม็กอลิสเตอร์เข้ามายืนในตำแหน่งแดนกลางร่วมกับซัวมานี่หรือบานเบเดโดยมอบหมายให้จูดเบลลิงแฮมสร้างสรรค์เกมรุกในบทบาทจอมทัพเบอร์สิบอยู่หลังหัวหอกอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลยังไม่มีท่าทีที่จะปล่อยตัวแม็กอลิสเตอร์ออกจากถิ่นแอนฟิลด์แต่การย้ายทีมก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันเมื่อมองจากหลายครั้งในอดีตที่หงแดงปล่อยผู้เล่นอย่างไมเคิลเวนชาบีอลอนโซและอัลวาโร อาร์เบโลอาให้กับราชชุดขาวซึ่งอาจรวมถึงเทนต์อเล็กซานโดในอนาคตอีกด้วยนะฮะโอ้ โอ้ยอย่าสิไปขายเด้อพี่น้องเอ่ยขายนี่จบกระโหลดครับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยโอ้โหเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางนะจ๊ะ คิงคินี่กระตุ้น เอฟ เอส จี ทุ่มเงินให้สล็อตเสริมทัพป้องกันแชมป์ซีซั่นหน้าเซอร์เคนนี่เดลกริดนะครับตำนานนักเตะและกุนซือลิเวอร์พูลได้เรียกร้องให้แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรหงส์แดงทุ่มเงินให้กุนซืออาร์เนอ สล็อตใช้ปรับปรุงทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับสล็อตก็มาสืบทอดทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและคว้านักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมได้เพียงแค่สองรายคือแฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาลีจากยูเวนตุสด้วยค่าตัวสิบล้านปอนด์และจอร์จี้มามาร์คดาชิวิลี่โกชาวจอร์เจียจากไอคอนคลับบาเลนเซียด้วยค่าตัวสามสิบสี่ล้านปอนด์แต่ก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับ ขณะเดียวกันผู้เล่นณปัจจุบันหลายคนนะครับอาทิเทนอเล็กซานโนเดโกโจตาและดาร์วินนูเยสก็ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักซึ่งดาวเกรสก็เรียกร้องให้ เอฟ เอส จี สนับสนุนสล็อตให้เต็มที่ในการเสริมทัพ คิงกันนี่กล่าวว่าปล่อยให้เขาจัดการและทำหน้าที่ของเขาต่อไปทำไมเขาต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยทำมาด้วยเขาอาจเลือกเปลี่ยนแปลงผู้เล่นถ้าต้องการแต่เจ้าของทีมควรสนับสนุนเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นหากพูดอีกครั้งไม่มีความจำเป็นจริงๆที่ต้องเปลี่ยนแปลงในกรอบการทำงานหลักการที่เขานำมาใช้หรือความเคารพที่เขามีต่อผู้เล่นนั่นดีอยู่แล้วถ้าเขาต้องการซื้อผู้เล่นใหม่ผมก็หวังว่าบอร์ดบริหารจะมีการจัดสรรงบประมาณให้กับเขาแต่เขาจะไม่มองข้ามสิ่งนี้และจะไม่หยุดอยู่กับความสำเร็จที่ผ่านมาทุกคนกำลังสนุกกับช่วงเวลานี้และตอนนี้พวกเขามองไปข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าแล้วผมคิดว่าถ้าไม่มีการเคลื่อนไปข้างหน้าคุณก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อฤดูกาลหนึ่งสิ้นสุดลงคุณก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลหน้าประเมินนักเตะจากผลงานที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามีไม่กี่คนที่ทำให้ผิดหวังแต่ถ้าหากมีเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้าหากเขาพอใจกับสิ่งที่มีเราก็สนับสนุนเขาให้มากที่สุดเพราะปีนี้เขาทำผลงานได้ดีขณะเดียวกันดาวกฤษได้ยกย่องสล็อตสำหรับการนำลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จและเชื่อว่าไม่มีใครสามารถขออะไรจากโค้ชชาวดัตช์หลังจากที่เขารับหน้าที่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปได้มากไปกว่านี้อีกแล้วดาวกฤษกล่าวต่อว่าเห็นได้ชัดเจนว่าเจอร์เก้นทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูลการตัดสินใจลาออกไม่ใช่เพราะผลงานแย่แต่เพราะเริ่มรู้สึกเหนื่อยซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาทุกคนรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรแห่งนี้อาเนอร์ได้รับการแต่งตั้งและเจอร์เก้นได้กล่าวคำอำลาได้ยอดเยี่ยมหลังจากที่เขาขอให้แฟนๆตะโกนร้องเพลงและให้กำลังใจอาเนอร์ตลอดทั้งฤดูกาลอาเนอร์เข้ามาและทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจากวิธีที่เขาดูแลนักเตะเขาพิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการทำนั่นคือผลงานของเขาจริงๆเขาคว้าแชมป์ลีกและไม่มีใครสามารถขออะไรไปมากกว่าสิ่งที่เขาทำผมมั่นใจว่าเขาจะใช้เวลาคิดอยู่แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เริ่มคิดถึงปีหน้าและปีนี้ยังไม่จบเลยด้วยซ้ำเขาควรภูมิใจกับสิ่งที่ทำได้ทั้งตัวเขาเองทีมงานและทุกคนในสโมสรฟุตบอลแต่ถ้าเราคุยเรื่องเดียวกันในปีหน้าแล้วเขาสามารถทำแบบนี้ซ้ำได้เขาจะภาคภูมิใจเป็นสองเท่าเพราะก็คือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมากเดอะคริสกล่าวทิ้งท้าย สะพัดหนักหงแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มหกสิบล้านยูโรล่าแอนเจโลสติลเลอร์จำทัพดาวรุ่งสตุตการ์ดเสริมแกร่งยุคสล็อต ลิเวอร์พูลนะครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเป้าหมายเสริมทัพที่น่าสนใจอีกครั้งโดยมีรายงานระบุว่าพวกเขาพร้อมพิจารณาทุ่มงบประมาณสูงถึง หกสิบ ล้านยูโรหรือราว สองจุดสาม พันล้านบาทเพื่อคว้าตัวแองเจโล สติลเลอร์กองกลางดาวรุ่งฟอร์มโดดเด่นในวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรสตุตการ์ดในบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะฮะ รายงานดังกล่าวนะครับมาจากเว็บไซต์ฟิชเจสของสเปน ซึ่งระบุว่าหงส์แดงกลับให้ความสนใจในตัวสติลเลอร์อย่างจริงจังอีกครั้งโดยเชื่อว่าสไตล์การเล่นของมิดฟิลด์รายนี้จะเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับแนวทางการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทำให้สโมสรกำลังอยู่ในขั้นตอนการประเมินว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือไม่ แองเจโล สติลเลอร์จอมทัพที่ได้รับการยกย่องสติลเลอร์นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่กำลังพุ่งขึ้นมาอย่างน่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปด้วยความสามารถในการบัญชาเกมจากแดนกลางโดยเซบาสเตียน เฮอร์เนส เฮดโค้ชสตุตการ์ดเคยกล่าวชื่นชมลูกทีมรายนี้ว่าเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งและมีทักษะด้านกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมสามารถอ่านเกมและจ่ายบอลจังหวะสำคัญได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้คริสเตียนฟอลผู้สื่อข่าวชื่อดังยังเคยมองว่าเขามีสไตล์การเล่นที่เข้ากับปรัชญาของบาร์เซโลนาอีกด้วย จำเป็นหรือไม่เมื่อมองขุมกำลังในแดนกลางของหงส์แดง แม้ว่าสตีลเลอร์นะครับจะมีพรสวรรค์สูงและได้รับการยกย่องแต่ประเด็นที่น่าพิจารณาก็คือลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเป็นลำดับแรกในช่วงซัมเมอร์นี้จริงหรือ เนื่องจากพวกเขามีผู้เล่นในแดนกลางที่มีคุณภาพและมีความหลากหลายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไรอัน สกาเฟนแบร์กโดมินิก โซบอสไลซึ่งทุกคนต่างก็ทำผลงานในน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีเคอร์ติส โจนและฮาวิเอเลียตที่พร้อมเป็นตัวเลือกทำให้การหาพื้นที่ลงสนามให้กับสตีลเลอร์อาจเป็นเรื่องที่ท้าทายเว้นเสียแต่ว่าลิเวอร์พูลจะมีแผนปล่อยตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางบางรายออกจากทีมไปก่อนในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายจึงขึ้นอยู่กับการประเมินของสโมสรและอาร์เนอ สล็อตว่าจะให้ความสำคัญกับดีลนี้มากน้อยเพียงใด ด่วนลิเวอร์พูลเขย่าตลาดมีข่าวเปิดโต๊ะเจรจาคว้าตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกองหน้าเชลซีค่าตัวราว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เสริมคมให้อาร์เนอ สล็อตเกิดรายงานที่สร้างความฮือฮาในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดกำลังอยู่ในขั้นตอนเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อทาบทามคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกองหน้าตัวเก่งจากค่ายเชลซีมาร่วมทีม อ้างอิงข้อมูลจากไกแฮมเบลลี่นักข่าวของ ที บี อาร์ Football ที่ระบุว่าหงส์แดงภายใต้การทำทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกที่เต็มไปด้วยคุณภาพอยู่แล้วโดยมีเป้าหมายไปที่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ซึ่งมีค่าตัวประเมินอยู่ที่ราว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ตามการรายงานก่อนหน้านี้ รายงานชี้ว่าหลังมีข่าวว่าเชลซีแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าโคพาเมอร์ไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะขายทำให้ลิเวอร์พูลเบนเป้าหมายมาที่เอ็นกุนคูอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นผู้เล่นที่รับการยอมรับในพรสวรรค์ทั่วทั้งยุโรปเบลลี่ชี้ว่าเอ็นกุนคูรู้มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วว่าเขาสามารถย้ายออกจากเชลซีได้และในช่วงซัมเมอร์นี้เขามีแนวโน้มสูงมากที่จะย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยระบุว่าเอเย่นต์ของเอ็นกุนคูกำลังติดต่อกับสโมสรต่างๆในอังกฤษแสดงเห็นว่าการย้ายทีมมีความเป็นไปได้สูงจริงแม้แนวรุกลิเวอร์พูลจะผลิตสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีโมซาลาห์เป็นแกนหลักแต่การมองหาผู้เล่นอย่างเอ็นกุนคูซึ่งโดดเด่นเรื่องความสารพัดประโยชน์อาจบ่งชี้ถึงความต้องการของอาร์เนอร์สล็อตที่ต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นทางด้านแท็กติกและวางแผนสำหรับอนาคตรวมถึงความเป็นไปได้ในการเตรียมทีมสำหรับยุคหลังซาลาห์เนื่องจากยังมีรายงานว่ามีสโมสรอื่นในอังกฤษอีกหลายแห่งที่ต้องการติดต่อเช่นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลแต่ความสนใจจริงจังและรวดเร็วของลิเวอร์พูลอาจทำให้พวกเขามีความได้เปรียบมุมมองและบทวิเคราะห์จาก อี พี แอล Index เดี๋ยวนี้คุ้มค่าหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับจากมุมมองของบทวิเคราะห์หลายแห่งโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนมองว่าข่าวเชื่อมโยงกับเอ็นคุนคูอาจให้ความรู้สึกเดจาวูหรือเป็นเพียงแค่การปล่อยข่าวจากเอเย่นต์มากกว่าความตั้งใจจริงของสโมสรคำถามใหญ่คือทำไมต้องเสี่ยงกับผู้เล่นที่มีประวัติอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างหนักนับตั้งแต่ย้ายมาเชลซีและมักใช้เวลาในสนามกายภาพมากกว่าลงเล่นจริงนอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าภาษีเชลซีที่ต้องพิจารณาการทุ่มเงินจำนวนมากราว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อซื้อผู้เล่นที่เชลซีเองก็ดูพร้อมที่จะปล่อยออกไปอย่างเงียบๆอาจดูเป็นการทำธุรกิจที่ไม่คุ้มค่าโดยเฉพาะเมื่อลิเวอร์พูลมีประวัติความสำเร็จจากการสเกาต์ผู้เล่นอย่างชันฉลาดมากกว่าการซื้อนักเตะส่วนเกินจากคู่แข่งโดยตรงแม้นักเตะจะเคยสร้างความประทับใจในบุนเดสลีกาเยอรมันแต่การที่เขาประสบปัญหาที่อังกฤษทำให้เกิดคำถามว่าเดี๋ยวนี้อาจจะกลายเป็นนาบีเกต้าคนที่สองหรือไม่ยิ่งไปกว่านั้นลิเวอร์พูลไม่ได้ขาดแคลนตัวเลือกในแนวรุกการใช้ทรัพยากรมหาศาลกับผู้เล่นในตำแหน่งนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้แม้การคว้าแชมป์จะทำให้สล็อตได้รับความไว้วางใจแต่แฟนบอลต้องการเห็นแผนงานที่ชัดเจนและเป็นระบบมากกว่าการตอบสนองต่อการพลาดเป้าหมายอื่นแม้เอ็นคุนคูอาจจะพิสูจน์ให้เห็นในภายหลังว่าการตัดสินใจนี้ถูกต้องแต่ตอนนี้รายงานนี้ยังคงดูเหมือนเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดมากกว่าความจำเป็นเร่งด่วนของทีม ธรรมเนียมลูกหนังจับตาเชลซีจะตั้งแถวเกียรติยศต้อนรับแชมป์ลิเวอร์พูลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หรือไม่ ลิเวอร์พูลสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยการพังงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษสมัยที่ ยี่สิบ ได้อย่างเด็ดขาดแม้จะยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกถึง สี่ เกมก็ตาม ชัยชนะที่รวดเร็วนำมาซึ่งคำถามตามธรรมเนียมปฏิบัติในวงการฟุตบอลอังกฤษว่าพวกเขาจะรับการต้อนรับด้วยแถวเกียรติยศจากคู่แข่งในเกมที่เหลือหรือไม่ เกมต่อไปของทัพหงส์แดงคือการบุกไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อพบกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ทำให้เกิดข้อสงสัยที่หลายฝ่ายจับตามองเป็นพิเศษว่าสิงห์บลูจะเลือกปฏิบัติตามธรรมเนียมนี้และเป็นทีมแรกที่ตั้งแถวเกียรติยศเพื่อแสดงความยินดีกับแชมป์ทีมใหม่หรือไม่ การตั้งแถวเกียรติยศคือธรรมเนียมที่ผู้เล่นทีมคู่แข่งจะยืนเรียงกันเป็นสองแถวและปรบมือต้อนรับนักเตะทีมแชมป์ขณะเดินลงสู่สนามเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและยินดีกับความสำเร็จอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติไม่ใช่ข้อบังคับที่ทุกสโมสรต้องทำจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรเชลซีว่าจะมีการจัดพิธีดังกล่าวหรือไม่ย้อนกลับไปในอดีตลิเวอร์พูลเคยได้รับการต้อนรับด้วยแถวเกียรติยศในเจ็ดเกมสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่พวกเขาเป็นแชมป์อย่างแน่นอนรวมถึงเกมที่พบกับแมนซิตี้ในขณะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แมนซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์ก็ได้รับการตั้งแถวเกียรติยศในสามเกมสุดท้ายโดยทีมแรกที่ทำก็คือเชลซีแม้ในอดีตความบาดหมางระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลอาจทำให้การแสดงความเคารพเช่นนี้เป็นเรื่องที่ดูจะฝืนใจแต่ในปัจจุบันความตึงเครียดดังกล่าวได้ลดลงไปมากขณะเดียวกันเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเลสกาเองก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญโดยยังคงต่อสู้เพื่อคว้าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าทั้งในพรีเมียร์ลีกและในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศด้วยปัจจัยเหล่านี้ทั้งธรรมเนียมปฏิบัติที่ไม่ได้เป็นข้อบังคับและสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งสองทีมแฟนบอลจึงต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันอาทิตย์นี้จะมีการตั้งแถวเกียรติยศเพื่อเป็นเกียรติแก่แชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลหรือไม่ คือคำตอบสำคัญที่หลายฝ่ายรอคอยคำตอบ ดี เอ็น เอ แห่งแชมป์รุดกุลิกชูลิเวอร์พูลคือต้นแบบสโมสรยุคใหม่ชี้รากฐานคล็อปคือสิ่งที่ทีมอื่นควรเรียนรู้ลิเวอร์พูลสร้างความสำเร็จครั้งสำคัญโดยการผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตในฤดูกาลแรกที่ก้าวเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากเยอร์เกนคล็อปความสำเร็จนี้ไม่เพียงพาสล็อตเข้าสู่ทำเนียบกุนซือแชมป์ลีกของสโมสรแต่ยังตอกย้ำถึงการเปลี่ยนผ่านที่ดูราบรื่นและสำหรับตำนานลูกหนังชาวดัตช์อย่างรุดกุลิกสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำนั้นคือบทเรียนสำคัญที่ทุกสโมสรควรนำไปเป็นแบบอย่างกุลิตได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ในรายการ Stick to Football โดยชี้ไปที่ ดี เอ็น เอ หรือเอกลักษณ์อันแข็งแกร่งที่เยอร์เกนคล็อปได้ปลูกฝังและฟื้นฟูให้กับลิเวอร์พูลว่าคือหัวใจสำคัญที่ส่งต่อไปยังอาร์เนอ สล็อตจนนำมาสู่การคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ เขามองว่าการที่หงส์แดงเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีสไตล์และปรัชญาคล้ายคลึงกับคล็อปถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง ในมุมมองของกุลิตเขาเห็นว่าหลายสโมสรใหญ่ในอดีตหรือปัจจุบันอย่างเชลซีแมนซิตี้อาจไม่ได้มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากนักหรืออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่การเติบโตอย่างต่อเนื่องของลิเวอร์พูลมาจากรากฐานที่มั่นคงที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างเอาไว้ทั้งในเรื่องของแนวทางการเล่นและทิศทางของสโมสร อดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลคือเจอร์เก้นคล็อปได้มอบ ดี เอ็น เอ ให้กับทีมมันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเป็นมาโดยตลอดโดยตอนนี้พวกเขามีผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งที่ทำในสิ่งเดียวกัน กุลิตเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสานต่อแนวทางเดิมแทนที่จะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดว่าคือสิ่งที่สโมสรควรทำคุณต้องสร้างต่อยอดจาก ดี เอ็น เอ เดิมและสิ่งที่ผมเห็นจากหลายๆสโมสรคือพวกเขาสูญเสียสิ่งนั้นไป ดี เอ็น เอ ลิเวอร์พูลภายใต้ยุคของเจอร์เก้นคล็อปคือการเล่นฟุตบอลที่เต็มไปด้วยพลังงานความสนุกสนานและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ซึ่งเป็นปรัชญาที่สล็อตได้ปรับใช้และสานต่อและนี่คือสิ่งที่ลุกลิกมองว่าเป็นต้นแบบที่น่าสนใจสำหรับสโมสรฟุตบอลทั่วโลกที่มักจะรีบร้อนเปลี่ยนทิศทางอย่างสิ้นเชิงเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามคาดแทนที่จะยึดมั่นในหลักการและต่อยอดจากสิ่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้วความเห็นของลุกลิกชี้เห็นว่าความสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่ใช่เรื่องเมินเอิญแต่มาจากการวางแผนระยะยาวและการยึดมั่นใน ดี เอ็น เอ ของสโมสรซึ่งเป็นแนวทางที่ทีมฟุตบอลอื่นๆควรนำไปศึกษาและปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นคงและความสำเร็จที่ยั่งยืนในอนาคต อำลาอย่างงดงามไนกี้มอบโบนัส สองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือกว่า สอง ล้านปอนด์ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลที่เพิ่งผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่กำลังเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อสัญญาผู้ผลิตชุดแข่ง ห้า ปีกับไนกี้กำลังสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่จะหันกลับไปร่วมงานกับ Adidas อีกครั้งตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป แต่ก่อนที่จะอำลาจากกันมีรายงานข่าวล่าสุดจาก The Atlantic ระบุว่าไนกี้ได้มอบของขวัญชิ้นโตโดยเป็นเงินโบนัสจำนวนสูงถึง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินกว่า สอง ล้านปอนด์ให้กับสโมสรลิเวอร์พูลโดยเงินจำนวนนี้เป็นผลมาจากเงื่อนไขในสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ซึ่งจะมีการจ่ายเงินพิเศษหากหงส์แดงสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เงินโบนัสก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาสำคัญของการเตรียมทีมเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมก็เพิ่งออกมาเปรยว่าเขาคาดหวังถึงซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ในการเสริมทัพของทีม เป็นที่เข้าใจกันว่าการได้รับเงินโบนัสจากการคว้าแชมป์ตามเงื่อนไขสัญญานั้นอาจจะมีพันธมิตรทางการค้าอื่นๆของสโมสรด้วยนอกเหนือจากไนกี้ที่มอบเงินให้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำความเข้าใจคือเงินโบนัสจากไนกี้ก้อนนี้เป็นคนละส่วนกับเงินรางวัลใหญ่ที่จะได้รับจากพรีเมียร์ลีกโดยตรงในฐานะแชมป์ พรีเมียร์ลีกมีการจัดสรรเงินรางวัลตามผลงานให้กับสโมสรโดยจะคำนวณตามอันดับที่จบในลีกซึ่งทีมแชมป์จะได้รับเงินส่วนแบ่งสูงที่สุดตามเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าเงินโบนัสจากผู้สนับสนุนชุดแข่งอย่างไนกี้มาก เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นจากข้อมูลของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ในฐานะแชมป์ได้รับเงินรางวัลเฉพาะส่วนนี้สูงถึง ยี่สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ขณะที่ทีมอันดับสุดท้ายได้รับเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ดังนั้นเงินโบนัส สองจุดห้า ล้านดอลลาร์จากไนกี้จึงเป็นเพียงแค่รายได้พิเศษเพิ่มเติมที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งทางด้านการเงินของสโมสรนอกเหนือจากเงินรางวัลตามผลงานจากพรีเมียร์ลีกถือเป็นการปิดฉากความร่วมมือ ห้า ปีกับแบรนด์กีฬาจากสหรัฐอเมริกาได้อย่างสวยงามก่อนเปิดบทใหม่กับ Adidas ในฤดูกาลหน้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สองพฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ